เทศบาลตำบลเกาะแต้วได้รับการจัดตั้งเป็นเทศบาลตำบลตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มีระยะทางห่างจากอำเภอเมืองสงขลา 14 กิโลเมตร มีพื้นที่ 28.38 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยหมู่บ้าน 10 หมู่บ้าน 3,244 ครัวเรือน จำนวนประชากรประมาณ 11,003 คน นับถือศาสนาอิสลามประมาณ 57% และนับถือศาสนาพุทธประมาณ 42% และศาสนาอื่นๆประมาณ 1% ด้วยสภาพพื้นที่ที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ ชาวตำบลเกาะแต้วจึงประกอบอาชีพด้านเกษตรเป็นส่วนใหญ่ เช่น ปลูกพืชเศรษฐกิจ ได้แก่ ปลูกผัก ทำสวนยางพารา ทำนา และทำปศุสัตว์ โครงสร้างการบริหารงานของเทศบาลตำบลเกาะแต้วประกอบด้วย2ฝ่ายคือ ฝ่ายบริหารเทศบาลตำบลเกาะแต้ว และฝ่ายสภาเทศบาลตำบลเกาะแต้ว ฝ่ายบริหารเทศบาลตำบลเกาะแต้วประกอบด้วย นายโรเซงไหลเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้ว นายอุสมานเอียดวารี รองนายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้ว นายสมโพธเพชรฤทธิ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้ว นายสมบัติชัยบัณฑิต เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้ว นายมะหยีดบินสมะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้ว ฝ่ายสภาเทศบาลตำบลเกาะแต้ว นายวิเชษฐ์กามัน ประธานสภาเทศบาลตำบลเกาะแต้ว นายอเนก นิเจริญ รองประธานสภาเทศบาลตำบลเกาะแต้ว และสมาชิกสภาเทศบาล 12 คน แบ่งเป็น 2 เขต ได้แก่ เขตที่ 1 ประกอบด้วย นายฉัตรชัย เพชรฤทธิ์ นายพันจิต เพชรรัตน์ นายเจอุเสน บินโตเหลม นายอเนก นิเจริญ นายชัยกร โชติธรรม นายไกรสอน พรหมรักษ์ เขตที่2ประกอบด้วย นายวิเชษฐ์ กามัน นายรอโอก บินรัตแก้ว นายวีรชาติ หมัดเจริญ นายยุดี หมัดเจริญ ดาบตำรวจประสงค์ พยอม นายสมศักดิ์ หมันเจริญ และมีนายวินิต รัตนเกษร ปลัดเทศบาลตำบลเกาะแต้ว นางอภิญญา มีชัยชนะ รองปลัดเทศบาล การแบ่งส่วนราชการภายในได้แบ่งออกเป็น1สำนัก 3 กอง ซึ่งประกอบด้วยดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล มีหน้าที่ควบคุมและรับผิดชอบการปฏิบัติงานในหน้าที่ของงานบริหารทั่วไป งานการเจ้าหน้าที่ งานกิจการสภา งานวิชาการและแผนงาน งานนิติการ งานพัฒนาชุมชน งานสังคมสงเคราะห์ งานสุขาภิบาลอนามัยสิ่งแวดล้อม งานทะเบียนราษฎร์และงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับราชการทั่วไปของเทศบาล และราชการที่มิได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกอง หรือส่วนราชการใดในเทศบาล กองคลัง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินทุกประเภท การควบคุมและจัดทะเบียน งานประมาณรายจ่าย งานพัสดุ งานแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน เสนอแนะเพื่อปรับปรุงการจัดเก็บภาษีอากร ค่าธรรมเนียม และการจัดหารายได้อื่นๆของเทศบาล การวางแผนการจัดเก็บรายได้ และการแก้ไขอุปสรรคในการจัดเก็บรายได้ อีกทั้งปรับปรุงหลักเกณฑ์การประเมินและกำหนดค่ารายปีของภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีบำรุงท้องที่ ตรวจสอบการจัดทำบัญชีผู้ที่อยู่ในเกณฑ์เสียภาษีในปีงบประมาณ จัดเก็บจากทะเบียนคุมผู้ชำระภาษี และแจ้งผลประเมินค่าภาษีแก่ผู้เสียภาษีและงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องและที่ได้รับมอบหมาย กองช่างมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการสำรวจ ออกแบบ การจัดทำข้อมูลด้านวิศวกรรม การจัดเก็บและทดสอบคุณภาพวัสดุงานออกแบบและเขียนแบบ การตรวจสอบ การก่อสร้าง งานควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมาย งานแผนการปฏิบัติงานการก่อสร้างและซ่อมบำรุง การควบคุมการก่อสร้าง ซ่อมบำรุง และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กองการศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา ตลอดทั้งการจัดการศึกษาตามโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา และการศึกษานอกระบบอื่นๆ การบริหารงาน งานสำรวจสถิติข้อมูล งานตรวจสอบและติดตามประเมินผลตามนโยบาย หรือโครงการงานวิชาการเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของเทศบาล งานพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมนันทนาการ งานศาสนา ขนบธรรมเนียม ประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และที่ได้รับมอบหมาย
นับตั้งแต่ผมก้าวมา รับตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้วผมเองได้ขับเคลื่อนเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ในเรื่องของถนนหนทางในเรื่องของคูระบายน้ำการขยายเขตไฟฟ้า โดยการพัฒนานั้นโดยยึดเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา เพื่อให้ครอบคลุมทุกมิติ เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยยึดกรอบการพัฒนา ด้านการศึกษา การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ส่งเสริมและสนับสนุน ด้านศาสนาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น พัฒนาด้านกลุ่มอาชีพและพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนา ชายหาดบ้านบ่ออิฐเพื่อปรับภูมิทัศน์ ให้บ้านบ่ออิฐเป็นห้องรับแขกห้องใหม่ของจังหวัดสงขลา เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว จากทั่ว ทุกประเทศในกลุ่มอาเซียน ผมขอสัญญากับพี่น้องชาวตำบลเกาะแต้วทุกคน ว่าจะทุ่มเทกายใจ นำเกาะแต้วไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
นโยบายการพัฒนาตำบลเกาะแต้วภายใต้การนำของนายรอเซงไหรเจริญนายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้วดังนี้ มีการพัฒนาด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น 1. สนับสนุนและพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ได้มาตรฐาน สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาความพร้อมของเด็กก่อนเข้าสู่ระบบโรงเรียน 2. ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กนักเรียนภายในเขตเทศบาลตำบล ด้านอาหารเสริม ได้แก่ นม และอาหารกลางวันทั้งหมด 3. ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอน โรงเรียนตาลิกา ฟันดูอีน 4. จัดให้มีการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศด้วยบุคลากรที่มีคุณภาพ เป็นการเพิ่มทักษะการเรียนรู้ให้แก่เด็กนักเรียน เพื่อต้อนรับการเข้าสู่อาเซียน 5. ส่งเสริมการเรียนรู้ระบบไอที เช่น ดำเนินการจัดทำห้องสมุดไอที 6. ส่งเสริมการเรียนการสอนนอกเวลาเรียน เช่น การติวเข้มนักเรียนเข้าชั้นม.1 7. ส่งเสริมสนับสนุนแหล่งเรียนรู้ด้านประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อการอนุรักษ์ เผยแพร่ และสืบสานต่อไป 8. สืบสานงานประเพณีและอนุรักษ์วัฒนธรรมของท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบไปโดยการจัดงาน เช่น งานวันลอยกระทง งานวันผู้สูงอายุ งานทำบุญศาลาทวดชี งานหล่อเทียนพรรษา งานประเพณีแห่เรือพระ งานวัฒนธรรมสองศาสตร์ และงานเมาลิด 9. ส่งเสริมสนับสนุนอบรมจริยธรรมภาคฤดูร้อนแก่เยาวชนทั้งสองศาสนาภายในเขตเทศบาลตำบลเกาะแต้ว 10. ส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอนหรือการถือศีลอด 11. ปรับปรุงภูมิทัศน์สุสานมุสลิม กูโบ อันเป็นสาธารณสถานสำคัญของชุมชนภายในเขตเทศบาล การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค 1. ขยายเขตระบบประปาภายในเขตเทศบาลตำบลอย่างทั่วถึง 2. ขยายเขตไฟฟ้าให้ทั่วถึงทุกครัวเรือน 3. ปรับปรุงถนนทุกสายภายในเขตเทศบาลเพื่อความสะดวกสบายในการสัญจรไปมา 4. ปรับปรุงก่อสร้างทางระบายน้ำภายในเขตเทศบาลตำบล 5. พัฒนาระบบเก็บน้ำส่งน้ำเพื่อการใช้สอยในครัวเรือนและเพื่อการเกษตรให้ใช้ได้ตลอดทั้งปี 6. ติดตั้งโคมไฟฟ้าสาธารณะภายในเขตเทศบาลเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 7. เสริมสร้างมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในชุมชน การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ 1. สนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มองค์กรชุมชน เช่น กลุ่มอาชีพ กลุ่มผู้นำสตรีสูงอายุ กลุ่มสัจจะ กลุ่มเยาวชน กลุ่มผู้ออมวลบาท 2. ปรับปรุงภูมิทัศน์ชายทะเลบ้านบ่ออิฐ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศภายในเขตเทศบาลตำบลเกาะแต้ว 3. ส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มต่างๆภายในเขตเทศบาลเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้และสร้างอาชีพเสริมให้กับประชาชนตำบลเกาะแต้ว การพัฒนาด้านกีฬา 1. ส่งเสริมการจัดตั้งลานกีฬา ลานออกกำลังกายประจำชุมชน 2. สนับสนุนและส่งเสริมศูนย์กีฬาของแต่ละหมู่ชุมชนภายในเขตเทศบาล 3. จัดให้มีการแข่งขันกีฬาภายในเขตเทศบาลตำบลเกาะแต้ว ทั้งนักเรียน ประชาชน และผู้สูงอายุ เพื่อสร้างความสามัคคีของประชาชนภายในเขตเทศบาล 4. จัดให้มีเครื่องออกกำลังกายในแต่ละชุมชน เพื่อสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนภายในเขตเทศบาลตำบล การพัฒนาด้านสาธารณสุข 1. จัดระบบตลาดเทศบาลตำบลในสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อให้ถูกสุขลักษณะ 2. มีการจัดเก็บขยะภายในเขตเทศบาลตำบลอย่างเป็นระบบและทั่วถึง 3. จัดบริการการแพทย์เพื่อการทำสุนัตแก่เยาวชนมุสลิมเป็นการส่งเสริมจารีตประเพณีของศาสนาอิสลาม 4. จัดให้มีสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุ เช่น เบี้ยผู้สูงอายุ 5. จัดให้มีการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส คนพิการ เด็กกำพร้า ทุกคนภายในเขตเทศบาลตำบล 6. ส่งเสริมการดำเนินงานการบริการทางด้านสาธารณสุข โดยจัดระบบหลักประกันสุขภาพให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง 7. ส่งเสริมป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในเขตเทศบาลตำบลเกาะแต้ว 8. ส่งเสริมและพัฒนากลุ่มอสม.ภายในเขตเทศบาลตำบล การพัฒนาด้านการพัฒนาการเมืองและการบริหาร 1. ส่งเสริมการปกครองระบบประชาธิปไตย โดยเพิ่มช่องทางการสื่อสาร เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ การทำงานของเทศบาลได้ตลอดเวลา 2. พัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้การติดต่อราชการ และการบริการข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนเพียงจุดเดียว One Stop Service Center ของศูนย์บริการร่วมเทศบาลตำบลเกาะแต้วให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ 3. ส่งเสริมและพัฒนาการประชาสัมพันธ์ การเผยแพร่การบริหารงานของเทศบาลอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม 1. ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนและองค์กรภาครัฐมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. พัฒนาระบบการจัดเก็บขยะให้มีประสิทธิภาพ ปรับปรุงแหล่งน้ำลำคลองสายหลักภายในเขตเทศบาลเพื่อภูมิทัศน์ที่สวยงามและแก้ปัญหาน้ำท่วม 4. ปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนสาธารณะสองข้างทางให้สวยงามและร่มรื่น การพัฒนาด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 1. ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน 2. จัดให้มีบุคลากร ครุภัณฑ์ เครื่องมือ อุปกรณ์ เตรียมความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตลอด 24 ชั่วโมง 3. ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดตั้งชุมชนเข้มแข็งเพื่อเอาชนะปัญหายาเสพติด จากแนวคิดและความมุ่งมั่นในการบริหารงานของนายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้วและคณะผู้ร่วมบริหาร พร้อมที่จะสานงานต่อ ก่องานใหม่ พัฒนาทุกพื้นที่ในเขตเทศบาล เพื่อนำเทศบาลตำบลเกาะแต้วก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ทันโลกในยุคดิจิทัล พร้อมกับยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ ซึ่งเป็นการสร้างฐานชุมชนให้เข้มแข็ง ด้วยการผสานใจระหว่างหน่วยงานและประชาชนในการขับเคลื่อนทุกๆกิจกรรมที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนสืบไป